ตป้านใหมกโอโครการนะครับที่สร้างเสร็จเลยนะครับโอ้โหครับครับลูกครับลูกครับลูกโครอการใจเย็นตกเย็นที่เด็ั้งหลังก็เป็นห้องน้ำนะครับมาดูเลยที่นี่นะครับนี่ห้องต่วนวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นการสร้างใหม่หมดเลยนะครับทำใหม่หมดเลยแล้วก็เราไดให้กันกระปุกด็อกเฮาส์ทำให้นะครับอยากได้แบบไหนจัดมาได้เลยแล้วก็ดีไซน์มาได้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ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 ยังไม่หมดแค่นี้นะครับตามมาดยครับถ้ามาดูทางนี้นะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์เป็นฟิวแบบคอฟฟี่ช็อปนะครับนี่นะครับก็บ้านในโกโก้กลางนะครับที่สร้างใหม่นะครับ Oh, How? How? How?